หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ตรงหน้าเพื่อนๆนะครับ ก็คือ ghk glock 34 tti นะครับ Combat Master นะครับ ที่เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานนี้นี่เองครับ แล้วก็รีวิวต่างๆไปแล้วเนาะทีนี้เนี่ยมันมีบางส่วนนะที่ผมเคยบอกเพื่อนๆว่าเออมันไม่แต่งมาให้เหมือนในภาพยนตร์เนาะแล้วก็แบบปืนแต่งจากโรงงานนะครับ อย่างเช่นคันค้างสไลด์เหลี่ยมเพชรนี่ผมก็มาเปลี่ยนนะครับ หรือว่าบางตัวที่ผมปรับปรุงคือตัวล็อกท่อนั่นเองนะครับ เพราะมันต่องเดิมมันสั้นผมมาเปลี่ยนให้ยาวนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วมันมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มันไม่ยอมไต่มาให้นะครับนั่นก็คือนี่ครับเพื่อนเห็นไหมนี่ แผ่นปิดท้ายสไลด์ตาทารันนั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างสไลด์ของโนวาที่ผมเปลี่ยนกับโตเกียวมารุอินะครับ มันก็จะให้แผ่นปิดท้ายแบบนี้มานะเห็นไหมแล้วก็มีตาทารันเนาะทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราแบบออยากจะให้มันสวยๆหน่อยนะครับ ให้มันเป็นตาทารันก็เลยลองหาข้อมูลดูนะครับ ไม่มีนะครับไอตัวนี้นะที่เป็นของแต่งนะ ลองเข้าไปหาในซามูแล้วนะก็ไม่มีนะของ GHK นะครับ ทีนี้ผมก็เลยว่าลองสั่งของที่มีอยู่อะเอามานะครับ แต่ก่อนที่จะลองสั่งอะผมก็เลยเอาของตัวหนึ่งที่ผมมีนะเป็นของอาวุธปืนนะครับ ที่มันเหลืออยู่นะไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยเอามาลองดูนะครับตัวนี้นะครับนี่ซึ่งมันใส่ไม่ได้นะครับ มันมีความเหลื่อมล้ำอ่ะเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นของเดิมมันเนาะนี่อ่าโอเค แล้วก็อันนี้เป็น ของที่ผมใส่ไปแล้วผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเรามาใส่อ่ะ อ่าก็มาใส่เลยไม่ได้นะ ต้องมีการมาทำเล็กน้อยนะครับ ถึงจะใส่ได้นะครับ มันมันไม่เหมือนของระบบบีบีกันทั่วไปนะครับอ่านี่ เอ่อวิธีถอดไอแผ่นปิดท้ายสไลด์ของ GHK นะครับ มันจะใช้ดันออกมาธรรมดา เพราะมันใช้วิธีการดันยันกันอยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ล็อกไม่ได้แรงสิ้นนะครับ เป็นตัวยันอยู่ใช้ตัวเนี่ยเดิมที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเพื่อนจะถอดออกมา มันต้องใช้วิธีการดันงัดจากตรงนี้ออกมานะครับ อย่าอย่าใช้เหล็กหรือใช้ไขควงแบนอะไรนะ หาพลาสติกแข็งๆแบบนี้ครับเนี่ย อันนี้มันเป็นที่ผมใช้งัดนู่นนี่นั่นเป็นพลาสติกอะแข็งๆหน่อยเป็นที่ไม้ไอติมหรืออะไรสักอย่างนะครับ มันจะได้ไม่เสียนะครับไอ้ตรงนี้เนาะเนี่ย ดันขอบลงมานะครับ อ่าดันเนี่ย แล้วพอมันหลุดเราก็ดึงออกมาได้ มันจะแน่นนะครับนี่ อ่าเนี่ยออกมาแล้วนะครับนี่อย่างนี้นะครับอันนี้นี่แบบนี้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอ่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวเราดูโครงสร้างมันก่อนนะครับก็คือโครงสร้างของมันเป็นแบบนี้นะครับลักษณะของท้ายสไลด์ของ Glock สามสิบสี่ ของ GHK นะครับเพราะว่าห้องสูบมันเป็นชิ้นเดียวกันกับสไลด์นะครับผมดูแล้วนะเนี่ยแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการของเขาคือเขาใช้เนี่ยของเดิมมันจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีเว้าข้างหลังนะครับเพื่อให้ลงกับร่องนี้นะแล้วก็ใช้วิธีใส่เข้าไปให้มันคับแน่นกับไอ้ขอบสองข้างนี้นะครับเพราะมันเป็นพลาสติกมันมีความยืดหยุ่นใช่ไหมครับเขาก็ใช้วิธีดันอย่างนั้นแหละครับทีนี้เนี่ยผมลองหาที่บอกไปมันหาไม่ได้เนาะแล้วเราอยากเปลี่ยนอะทำไงอะก็เลยหามาก็พอดีมีไอ้ตัวนี้อยู่ที่บอกนะครับก็เอามาลองดูครับปรากฏว่าตัวเนี้ยผมก็คว้านข้างหลังนะเรียบร้อยละนี่เห็นไหมแล้วแต่งตรงนี้นะครับพอนี้พอแต่งเนี่ยไอ้ตัวของที่ใช้กับอาวุธปืนมันจะเล็กกว่านะครับมันเล็กกว่าบางกว่าพอใส่เข้าไปครับมันจะโยกพอผมแต่งไปตรงนี้มันเสียไงมันก็เลยเสียทรงไปละแล้วมันจะไม่สวยนั่นเองนะครับผมก็เลยไปสั่งของไอ้นี่มา ตัวนี้นะครับนี่อ่านี่ตัวนี้นะครับคือมันมีสองตัวตัวหนึ่งรู้สึกจะว่าที่มันเป็นตัวลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยเป็นแบบ Kevlar อย่างเงี้ยนี่เห็นไหมอ่าแล้วลายแบบเนี้ยเป็นเป็นของเคปแต่มันหมด ทีนี้ก็มีตัวนี้อยู่ของ Bomber นะครับนี่ Bomber นะอ่าเป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ซี เอ็น ซี เนาะนี่ตัวนี้ผมก็เลยลองสั่งมานะเพราะเห็นว่ามันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมมันจะเป็นแบบตรงนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะตอนแรกผมมาแต่งนะมันจะเป็นแผ่นเพจสี่เหลี่ยมอ่ะอ่าเขาว่ามันใช้กับมารุอิเนาะอ่าผมก็เลยเอามาแล้วก็มาลองเทียบกันดูนะครับแล้วก็แต่งขอบนี้ให้มันเท่ากันเนี่ยตะไบแต่งให้ขอบเท่ากันตะไบตรงนี้ให้มันมนแล้วก็ทำข้างหลังนี่ เจาะคว้านนะครับนี่เจาะคว้านให้มันเป็นลักษณะเดียวกับตัวของเดิมนะเห็นไหมให้ใกล้เคียงที่สุดอะมันก็คงไม่เท่ากันอะเพราะของเขามันเป็น ซี เอ็น ซี เนาะแบบนี้หรือว่าหล่ออะไรสักอย่างนี่แหละเราก็ทำให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วก็แต่งนะครับทีนี้พอใส่ไปเนี่ย มันมีความบางอะไรอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับพอใส่แล้วอะเพราะว่าผมแต่งไอ้ตรงนี้ได้ละพอใส่แล้วเนี่ย ไอ้ขอบนี้ใส่ได้แต่ไอ้ตรงเนี้ยหลวมนะครับก็เลยใช้วิธีการเอาอีพ็อกซี่เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมอีพ็อกซี่ ทานะครับอีพ็อกซี่อ่ะที่เป็นสองหลอดผสมกันอ่ะทาแล้วก็ขัดแต่ง ทำไปลองไปนะครับจนมัน เข้าได้พอดีล็อกแน่นนะครับก็หยุดนะครับแล้วก็ทำขัดให้สวยงามนะครับตรงนี้ก็แต่งให้ตรงนี้มันเข้าตรงนี้พอดีแค่นั้นเองแล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับวิธีการใส่ก็คือมันจะดันเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะใช้วิธีการเหมือนดันกันนะแล้วมันก็จะแน่นนะครับนี่ให้แน่นนะครับโอเค นี่มันจะได้อย่างนี้นะครับปุ๊บ อ่าแน่นหนาสวยงามนะครับแล้วก็เป็นตาทารันนะแบบแต่งๆเลยแล้วผมก็ลองทดสอบยิงดูบ้างแล้วนะครับก็อย่างที่เพื่อนเห็นแต่ต้นต้นคลิปเนาะอันนั้นผมก็ได้ทดสอบก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ใช้งานได้ไม่หลุดนะครับไม่มีกระเด็นไม่มีหลุดหายนะครับใช้ได้นั้นก็สวยงามด้วยนะครับตามนี้นะครับ โอเคนะครับแบบนี้นะครับง่ายๆไม่ยากนะครับเป็นงาน ดี ไอ วาย อีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็เป็นวิธีการทำเล็กๆน้อยๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสวยงามอย่างที่ผมต้องการนะครับแล้วก็เป็นลายที่ผมต้องการจะได้มีลูกเล่นหน่อยเนาะเออลืมบอกไปอย่างไอ้บริเวณนี้ครับ อ่าของที่มามันจะมันจะ ยาวกว่าตรงของเดิมมันหน่อยนะครับต้องตะไบขอบด้านล่างด้วยเนาะแล้วก็เพื่อนก็แต่งดูตามความเหมาะสมถ้าเกิดมีตัวนี้เนาะนี่ก็ออกมาสวยงามอย่างนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหม ไม่มีหลุดนะครับทำงานได้ปกติ เพราะมันใช้วิธีการดันเอาครับ ดันแบบนี้ อย่างที่ผมบอกไปเนาะก็ไม่ยากอะไรนะครับ ง่ายๆ สวยงามตามที่เราต้องการเนาะวันนี้ก็เลยมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังแนะนำเพื่อนๆเนาะเผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนเนะเผื่ออยากจะเปลี่ยนแล้วหาไม่ได้นะก็หาอะไรที่เรามันมีเอามาใช้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยหวังว่าจะเบื่อเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดอะไรก็อภัยด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ